สวัสดีค่ะ สำหรับโรคมือเท้าปากนะคะในระยะที่ผ่านมาประมาณ 2 เดือนเนี่ยจะพบว่ามีการระบาดมากเลย โดยเฉพาะในทางภาคใต้ของเรานะคะสาเหตุของโรคมือเท้าปากก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะตระกูลเอนเทโรไวรัสนะคะซึ่งมันมีอยู่หลายสายพันธุ์ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าทำไมคนบางคนเนี่ยเป็นแล้วเป็นอีกไม่เหมือนไวรัสตัวอื่นใช่ไหมฮะเช่นหัดหรือว่าอีสุกอีใสซึ่งเป็นแค่ครั้งเดียวไม่เป็นตลอดชีวิต เนื่องจากไวรัสตัวนี้มันมีหลายสายพันธุ์เพราะฉะนั้นการเป็นสายพันธุ์หนึ่งแล้วเนี่ยสามารถเป็นสายพันธุ์อื่นแล้วก็ทำให้เป็นมือเท้าปากได้อีก แล้วก็โรคนี้มันติดต่อได้ง่ายมากนะคะ โดยเฉพาะมันจะอยู่ในน้ำลาย ในน้ำมูก แล้วก็อุจจาระของผู้ป่วย เพราะฉะนั้นเวลาที่สัมผัสเนี่ย ถ้าสัมผัสโดยทางตรงนะคะก็คือว่าเด็กเล่นด้วยกันนะคะหรือว่า ใช้ของร่วมกัน อันนี้ก็ทำให้ติดได้ละ แล้วก็อาจจะติดต่อโดยทางอ้อม เช่น ผ่านของเล่น เด็กคนนี้เอาของไปเด็กชอบเอาของเข้าปากใช่ไหมคะก็จะ เอาไปอม อีกคนก็ไปเล่นต่อก็ติด หรือว่าติดผ่านพี่เลี้ยงทางมือ อุ้มเด็กคนนี้เสร็จไปอุ้มอีกคนหนึ่งก็ติดเชื้อ อีกอย่างก็คือติดทางน้ำอาหารที่ใช้ร่วมกัน บางแห่งเขาจะเลี้ยงป้อนลูกนะป้อนทีนึงหลาย ๆ คนเนี่ยค่ะก็ทำให้ติดเชื้อได้ ระยะฟักตัวมันก็ประมาณ 3-6 วัน แล้วก็โรคนี้มักจะระบาดในหน้าฝน ซึ่งบ้านเราเนี่ยฝนตกทั้งปีนะฮะก็มักจะทำให้มีระบาดเกือบทั้งปีสำหรับภาคใต้ของเราค่ะ ค่ะ โรคมือเท้าปากนะคะอาการตามชื่อเลยค่ะก็คือมือเท้าปากนะฮะอันดับแรกคือเด็กมักจะมาด้วยเรื่องของไข้ ไข้อาจจะไข้ต่ำไข้สูงหรือไม่มีไข้ก็ได้นะคะอันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องของปาก ปากนี่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมีแผลในปากคล้ายๆแผลร้อนในอะค่ะแต่ตำแหน่งที่พบบ่อยคือเป็นบริเวณของ เพดานอ่อนนะคะที่ลิ้นที่กระพุ้งแก้มหรือในบางรายที่เป็นมากเนี่ยอาจจะมาที่ริมฝีปากหรือรอบๆปากก็ได้ เด็กมักจะมีปัญหาเรื่องเจ็บปากกินไม่ได้น้ำลายไหลนะคะ เรื่องของผื่นนี่ก็คือมือกับเท้า ส่วนใหญ่มักจะเจอที่ฝ่ามือฝ่าเท้า แต่ว่าอาจจะพบที่ก้นที่ขาที่แขน แต่ลำตัวจะพบน้อย อันนี้เป็นการแยกโรคจากอีสุกอีใส ซึ่งอีสุกอีใสเนี่ยในบางรายที่เป็นมือเท้าปากที่ผื่นเยอะเนี่ย ต้องแยกกับอีสุกอีใส อีสุกอีใสเนี่ยจะชอบเป็นที่ลำตัวมากกว่าแขนขานะคะและในปากอีสุกอีใสจะพบน้อยกว่า ค่ะ โรคมือเท้าปากเนี่ยส่วนใหญ่จะพบในเด็กนะคะโดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปีจะพบมากแล้วก็เด็กเล็กมักจะมีอาการมากกว่าเด็กโตนะคะ รวมทั้งผู้ใหญ่ก็เป็นได้บางคนก็บอกเอ๊ะผู้ใหญ่ไม่เป็นมั้งอะไรเงี้ยเป็นได้หมดนะคะคราวนี้ปัญหาของเด็กโตหรือผู้ใหญ่ก็คือว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ยมักจะไม่รุนแรงบางทีไม่รู้ตัวแต่ตัวเองนี่แหละจะเป็นคนแพร่เชื้อไปให้เด็กที่บ้านต่อไปซึ่งอันนี้สำคัญ ค่ะ โรคมือเท้าปากเนี่ยเป็นโรคที่ไม่รุนแรงนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเป็นแล้วมักจะหายเองได้บางคนนี่ไม่ต้องหาหมอก็ได้ยกเว้นในเด็กเล็กบางคนนะคะที่เป็นมากหรือว่าโดยเฉพาะติดเชื้อไวรัสตัว เอนเทอโรไวรัส 71 หรือ EV71 เชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงทางระบบประสาทได้นะคะ ระบบประสาทมีอะไรบ้างพวกนี้อาจจะรุนแรงถึงชีวิตได้เช่นการสมองอักเสบสมองอักเสบเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะฮะสมองแล้วไขสันหลังอักเสบแม้กระทั่งเรื่องของอัมพาตกล้ามเนื้ออ่อนปวกเปียกพวกนี้ก็จะพบได้ นะฮะคราวนี้จะรู้ได้ยังไงว่ามีภาวะแทรกซ้อนอันแรกคือไข้สูงติดต่อกันเกิน 48 ชั่วโมงไข้สูงก็คือไข้เกิน 39 องศานะฮะแล้วก็ อย่างอื่นก็มีเรื่องของอาการอาเจียนมากปวดศีรษะมากอาการทางสมองเช่นอะไรบ้างชักนะคะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะฮะมือสั่น เดินเซ กรอกตาผิดปกติหรือว่าซึมไม่รู้สึกตัวนะฮะนอกจากนั้นก็จะเป็นอาการทางด้านของระบบหายใจกับหัวใจก็คือมีเรื่องของหอบถ้าเด็กเล็กอาจจะงอแงมากผิดปกติกระสับกระส่ายอันนั้นก็ต้องระวังด้วยค่ะ ค่ะ ไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นไวรัสที่ไม่มียาเฉพาะนะคะทีนี้การรักษาเราก็จะรักษาตามอาการนะตามอาการมีอะไรบ้างไข้นะไข้เราก็ให้ยาลดไข้เช็ดตัวแล้วก็ระวังเรื่องของชักในเด็กเล็กเพราะบางคนจะไข้สูงได้นะคะในบางรายถ้ากินไม่ได้จริงๆเราก็ต้องให้นอนโรงพยาบาลเพื่อให้สารน้ำทางเส้นเลือดนะคะเรื่องของปากนะคะแผลในปากจะเป็นปัญหาใหญ่มากที่พบนะเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่จะกินไม่ได้นะคะเราก็จะให้กินอาหารอ่อนๆนะแล้วก็กินของเย็นๆเช่นน้ำเย็นนมเย็นไอศครีมหรืออมน้ำแข็งได้เพราะว่าพวกนี้จะทำให้มันชาแผลชานะคะเด็กก็จะเริ่มกินได้บ้างอาการจะหนักแค่ 2-3 วันแรกหลังจากนั้นก็จะสบายดีอาจจะให้ยาชาทาเฉพาะที่หรือว่ายาแก้ปวดฉีดสเปรย์เฉพาะที่ได้นะคะก็อันนี้เป็นเรื่องของปากส่วนเรื่องของแผลผิวหนังผื่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอาการอะไรก็ไม่ต้องทำอะไรรักษาความสะอาดปกติแต่ในรายที่มีผื่นมากอาจจะต้องให้ยาแก้คันเพราะบางคนจะมีอาการคันได้ นอกจากการรักษาอื่นๆแล้วก็จะต้องรักษาเรื่องภาวะแทรกซ้อนซึ่งคงต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยสังเกตดูว่าน้องมีปัจจัยเสี่ยงอย่างที่กล่าวมาข้างต้นไหมว่ามีภาวะแทรกซ้อนให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรักษาเฉพาะโดยเฉพาะทางสมองค่ะ อันแรกคือป้องกันเรื่องของ ส่วนบุคคลนะคะป้องกันยังไงหนึ่งคือล้างมือล้างมือนี่สำคัญที่สุดเลยล้างมือด้วยสบู่กับน้ำ นะฮะล้างตอนไหนก่อนอาหารหลังจากเข้าห้องน้ำถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องล้างมือหลังจากเปลี่ยนผ้าอ้อมของน้องด้วยเพราะว่าผ้าอ้อมก็สำคัญใช่ไหมอุจจาระเนี่ยเชื้อเนี่ยเขาพบว่าแม้เด็กจะหายป่วยแล้วเนี่ยเชื้อยังขับออกทางอุจจาระได้อีกหลายสัปดาห์มันอันนี้เป็นแหล่งสำคัญที่จะแพร่เชื้อได้อีกนะฮะอันนี้ก็คือล้างมือสำคัญ อันที่สองคือเรื่องของการป้องกันทั่วๆไปนะคะก็ต้องให้มีระบบรายงานนะคะระบบรายงานการระบาด แล้วก็เฝ้าสังเกตนะคะโดยทางโรงเรียนหรือว่าเนอร์เซอรี่นะแล้วก็ให้ความรู้นะคะทางด้านสุขอนามัยส่วนบุคคลคือในระหว่างที่มีการระบาดเราจะไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับคนอื่นนะคะอันล้างมือนี่สำคัญมากย้ำนิดนึงนะคะสำหรับไวรัสตัวนี้เนี่ย แอลกอฮอล์เจลเนี่ยไม่ได้ช่วยมากเพราะว่าไวรัสตัวนี้มันไม่มีปลอกไขมันแบบโควิดนั้นการล้างด้วยแอลกอฮอล์เจลสู้ล้างมือกับสบู่ไม่ได้นะย้ำเลยอย่าไปคิดว่าแอลกอฮอล์เจลจะปลอดภัย 100% จะสู้สบู่ไม่ได้สบู่จะดีกว่านะคะอีกอันสุดท้ายก็คือเรื่องของการ จัดการสำหรับของเล่นหรืออะไรที่เอาเข้าปากได้ของใช้ของเด็กเอาเข้าปากได้ก็แค่ ล้างน้ำกับสบู่หรือผงซักฟอกตากแห้งก็สามารถใช้ได้ ถ้าทำอย่างนี้ได้มันเราก็จะสามารถควบคุมการติดเชื้อและการระบาดได้โดยรวมค่ะ